MG5 Pro Dare to be you เผยตัวตนขั้นสุด โดดเด่นในแบบที่เป็นคุณครับ ดีไซน์สปอร์ตมาพร้อมกระจังหน้า Black Chrome Grille Grille Design มาพร้อมกับล้ออัลลอยขอบ 17 นิ้วครับ หรูหราไปด้วยหลังคา panoramic sunroof ครับ มั่นใจทุกการขับขี่ครับ ด้วยระบบความปลอดภัย Advanced Synchronized Position System ใช้ชีวิตให้ smooth ไปกับการเชื่อมต่อ iSmart ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายครับ โปรโมชั่นสุดคุ้ม MG5 Pro ออกรถ0บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0%นาน 4 ปี ฟรีประกันภัยชั้น 1 และของแถมมาตรฐาน MG ครบทุกรายการ คุณลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อที่ปรึกษาการขาย MG Able สาขารามคำแหงของเราได้เลยนะครับ